I love you เหมือนเดิมเลยนะ ความรัก เครื่องหมายซื่อสัตย์สัญลักษณ์แปลว่าความซื่อสัตย์ ดูนะ สลับ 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 เดี๋ยวจะมีเวอร์ชันยากขึ้นยากขึ้นไปทีละนิดนะ ฝึกสมอง ฝึกสมอง สลับ สลับ เออ สลับ สลับ โอเค ยากไหม ยาก เอาง่าย เอาง่าย เอาง่ายทำนี้ มือแบบนี้นะ หนึ่ง หนึ่งนะ เอาลง สอง สาม สี่ ห้า เอ่อ อันนี้เดี๋ยวจะใช้วิธีการฝึกของเด็กออทิสติก เด็กออทิสติกก็จะฝึกแบบนี้นะ เดี๋ยวพระอาจารย์จะมาแบ่งปันให้ อ่า เพราะนั้นถ้าพระอาจารย์บอกว่า นะ จำได้ใช่ไหมหนึ่ง หนึ่งเป็นแบบไหน หนึ่ง ไหนดูที่หนึ่ง โอเค สอง สาม สี่ ห้า